สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลีสิบปีสปชทุกคน วันนี้พบกับครูเชอรี่อีกแล้วนะคะ กับวิชา ประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการศึกษาประวัติของโรงเรียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาได้ดูกันนะคะว่าเราจะศึกษาประวัติของโรงเรียนของเราอย่างไรได้บ้างเอ่ย โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับนักเรียน อบรมให้นักเรียนเป็นเด็กดี รู้จักหน้าที่ของตัวเอง อีกทั้งยังเสริมสร้างประสบการณ์ในการดำรงชีวิต การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น หรือว่าอยู่ร่วมกันในสังคมให้กับนักเรียนอีกด้วยนะคะ แต่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราลองมาศึกษาดูนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะ และเราเนี่ยนะจะสามารถหาข้อมูลของโรงเรียนของเราได้ที่ไหนบ้างเอ่ย เพื่อที่จะให้การเรียนในวันนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะนั่งรถกลับไปโรงเรียนพร้อมกันเลยนะคะ เราจะไปดูซิว่าโรงเรียนของเราตอนนี้เนี่ยที่เราไม่ได้มาตั้งหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ ไหนใครคิดถึงโรงเรียนแล้วบ้างคะ ใครคิดถึงโรงเรียนแล้วก็ขึ้นรถมากับครูเลยนะ ค่ะแล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับสถานที่ที่คุณครูพามา คุณคุณไม่เอ่ยว่าที่ไหนนะ ใช่แล้วค่ะ ในบริเวณโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลีสิบปีสปชนั่นเองค่ะ นักเรียนยังมาโรงเรียนไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูพาดูให้หายคิดถึงก่อนเนาะสำหรับที่ที่ครูยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ด้านหลังคุณครูก็จะเป็นเสาธงโรงเรียนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าคุณครูเนี่ยก็จะเป็นอาคารใหม่ของเรานะคะ ก็คืออาคารนภาไพฑูรย์นั่นเองค่ะ ด้านหลังของคุณครูเป็นอาคารอะไรเอ่ย อาคารที่นักเรียนเคยเรียนเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมเอ่ย ปีนี้เป็นพี่ป สาม แล้วนะคะ อาคารที่อยู่ด้านหลังของคุณครูก็คืออาคารภูลหัตถพรนะคะ จะมีระดับชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามที่เรียนอยู่ ส่วนชั้นสามและชั้นสี่ก็คือชั้นป หนึ่งและป สอง นั่นเองค่ะ บริเวณต่อไปที่คุณครูพามานะคะ ก็คือบริเวณโครงหลังคาอเนกประสงค์นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะใช้จัดกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ต่อให้นักเรียนไม่มาโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเราก็สะอาดและก็น่าอยู่น่าเรียนเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูพามาก็หวังว่าจะให้นักเรียนหายคิดถึงบ้างนะ บริเวณที่คุณครูยืนอยู่ เป็นบริเวณใดเอ่ย เป็นทางที่นักเรียนจะเดินไปรับประทานอาหารกลางวันถูกไหมคะ บริเวณทางเดินนี้เนี่ยก็จะร่มรื่นประกอบไปด้วยสวนต่างๆที่ให้ความรู้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสวนคณิตศาสตร์ สวนภาษาไทย สวนวิทยาศาสตร์ หรือว่าสวนวิถีไทยนะคะ นักเรียนลองดูนะ ต่อให้นักเรียนไม่มาโรงเรียนเนี่ยก็สะอาดร่มรื่นน่ามาเรียนเหมือนเดิมเลย มาถึงสถานที่แห่งนี้มุมโปรดของใครบ้างเอ่ย สนาม บี บี แอล นั่นเองค่ะ สดใสสวยงามน่าเล่นมากเลยใช่ไหมคะ ไหนใครคิดถึงโรงเรียนแล้ว ยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ยกมือทิปก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่โรงเรียนของเราเนี่ยกำลังเอ่อปรับปรุงใหม่นะคะ สร้างใหม่สวยงามมาก เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูค่ะ มาถึงสถานที่แห่งนี้ นักเรียนยังไม่คุ้นตาใช่ไหมเอ่ย โรงเรียนเรากำลังปรับปรุงใหม่นะคะ มีน้ำตกให้ด้วยนะคะ ในนั้นก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อยมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีสะพานกระจกด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเปิดเทอมได้เนี่ย และอย่าลืมมาเช็คอินกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แอบคิดถึงโรงเรียนไหมเอ่ย คิดถึงใช่ไหม คุณครูก็คิดถึงนักเรียนเหมือนกันค่ะ อยากให้เปิดเทอมแล้ว แต่ว่าในสถานการณ์อย่างนี้เราก็ต้องอดทนเนาะ เดี๋ยวคุณครูก็พาดูไปก่อนละกัน สำหรับวันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องการศึกษาประวัติของโรงเรียน ดูสถานที่ต่างๆไปแล้ว ก็ต้องไปดูก่อนว่าประวัติมันคืออะไรนะ ทำไมเราถึงต้องไปศึกษาประวัติกันด้วย ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาประวัติของโรงเรียนนะคะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าประวัติมันคืออะไรนะ ประวัติเนี่ยมันคือเรื่องราวความเป็นมาของบุคคล สถานที่หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างประวัติง่ายๆกันเลยนะคะ ก็คือประวัติของตัวนักเรียนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่นักเรียนเกิดยังที่ตอนที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆนะคะ จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง นักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดที่โรงพยาบาลอะไร เข้าเรียนชั้นระดับชั้นอนุบาล หรือว่าประถมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวไล่ๆมาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะทราบของประวัติตัวเองได้จากไหนบ้างนะ การที่จะทราบประวัติเนี่ย เราต้อง หาหลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนั้นเสียก่อน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจะหาประวัติของตัวนักเรียนเองเนี่ย นักเรียนก็ต้องหาแหล่งอ้างอิงที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียนก่อน เช่น แหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคลเนี่ยก็จะคือ นักเรียนอาจจะไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียน ถามคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายว่านักเรียนน่ะเอ่อเรื่องราวตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันน่ะเป็นยังไงตอนเด็กๆที่เรายังไม่สามารถจำความได้เนี่ยเอ่อเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะหาข้อมูลจากสถานที่อยู่อาศัยเดิม หรือข้อมูลที่เป็นเอกสารเนี่ยเราก็มีกันทุกคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อสูติบัตรเนี่ยเราจะมีตั้งแต่แรกเกิดเลย แล้วก็ทะเบียนบ้าน หรือว่ารูปถ่ายตอนที่เรายังเป็นเด็กนะคะ เหล่านี้แหละเราถือว่าเป็นข้อมูลที่ใช้เป็นหลักฐานในการสืบค้นประวัติของตัวเราเองค่ะ ค่ะ จากที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็น รูปภาพของทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะ ในทะเบียนบ้านเนี่ยก็จะบอกเรื่องราวของเอ่อบ้านเลขที่ แล้วก็ชื่อของนักเรียน แล้วก็เลขรหัสบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน และเอ่อชื่อบิดามารดา และบ้านเลขที่ที่อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะคือสูติบัตรที่นักเรียนจะได้ตั้งแต่เอ่อแรกเกิดเลยในนั้นก็จะมีชื่อนักเรียน แล้วก็สถานที่โรงพยาบาลที่เกิด เวลาที่เกิด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ชื่อพ่อชื่อแม่ก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อย่างสมมุติว่าเออนักเรียนอยากทราบจริง ๆ ว่าตัวเองเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลอะไร แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไม่สามารถให้ข้อมูลหรือว่าอาจจะแบบลังเลจำไม่ได้เนี่ยก็สามารถ หาดูได้จากสูติบัตรได้นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ กับการหาประวัติเรื่องราวของตัวเราเอง เมื่อเราทราบแล้วว่ามันมีหลักการยังไงบ้างนะในการสืบค้นประวัติต่างๆ เราก็จะมาเรียนเรื่องที่ไกลตัวขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือประวัติของโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เราสามารถหาข้อมูลประวัติของโรงเรียนเราได้จากที่ใดบ้างนะ แหล่งใดบ้างนะที่ให้ข้อมูล ในด้านประวัติของโรงเรียนเรา ในด้านความเป็นมาของโรงเรียนของเรา หรือในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา ใครพอจะนึกได้บ้างเอ่ยว่ามีแหล่งไหนบ้างครูต้องไปหาแหล่งข้อมูลที่ไหนดี ค่ะก็มาถึงแหล่งข้อมูลแรกของเรากันแล้วนะคะที่จะสามารถให้ข้อมูลด้านประวัติของโรงเรียนของเราได้นะคะ ก็คือห้องสมุดนั่นเองค่ะ ห้องสมุดเนี่ยจะมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติของโรงเรียนเช่นแผ่นพับเอกสารการแนะนำโรงเรียนภาพถ่ายหรือว่าจะเป็นรายละเอียดการจัดกิจกรรมต่างๆหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะรวบรวมอยู่ในห้องสมุดได้นะคะ ก็มาถึงแหล่งข้อมูลแหล่งที่สองของเราแล้วนะคะก็คือป้ายโรงเรียนหรือว่าป้ายอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนนั่นเองค่ะซึ่งป้ายต่างๆเหล่านี้ก็จะระบุเรื่องราวต่างๆเช่นวันก่อตั้งอาคารหรือว่าวันก่อตั้งโรงเรียนหรือว่า เอ่อเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนครูจำนวนนักเรียนซึ่งทำให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าเรามีการเปิดสอนตั้งแต่ระดับใดบ้างหรือว่ามีครูกี่ท่านอยู่ในโรงเรียนนะคะ ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลีสิบปีสปชเนี่ย ข้อมูลก็จะอยู่บริเวณหน้าห้องธุรการนะคะหรือว่าอาคารสิบปีปัทมาชั้นสองเนาะใครเคยสังเกตบ้างเอ่ยจะมีบอร์ดที่เป็นรายชื่อของคุณครูอยู่แล้วก็จะมี สถิติเกี่ยวกับการมาเรียนของนักเรียนแล้วก็ครูประจำชั้นแต่ละห้องรวมถึงจะมีรายชื่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมาโรงเรียนได้เนี่ยลองสังเกตดูนะ ก็มาถึงแหล่งข้อมูลแหล่งที่สามของเราแล้วนะคะก็คือผู้รู้หรือผู้เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะสำหรับโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลีสิบปีสปชเนี่ยผู้รู้หรือผู้เกี่ยวข้องที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้เนี่ยก็จะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็คือท่านผอ.ไพฑูรย์คงเทียนนั่นเองค่ะ แล้วก็คุณครูต่างๆนะคะคุณครูบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็จะสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนได้อีกทั้งศิษย์เก่าหรือรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยก็จะพอศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนของเรามาบ้างแล้วนะคะ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเป็นการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนักเรียนไม่สามารถออกมาสืบค้นแหล่งข้อมูลที่เราได้เรียนไปข้างต้นได้ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูมี สิ่งดีๆมาแนะนำในการเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนก็คือการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บไซต์นั่นเองค่ะ เว็บไซต์ของโรงเรียนของเรานะก็คือนักเรียนสามารถพิมพ์เข้าไปในการค้นหา ตรงแถบเบราว์เซอร์ได้นะคะก็คือพิมพ์ ดับเบิลยู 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 หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู dot ก็คือจุดใช่ไหมคะ เค พี สิบ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ก็จะเป็นหน้าแรกของโรงเรียนของเรานะคะ เราเรียกว่าเว็บไซต์โรงเรียนนะคะ ค่ะสำหรับหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลีสิบปีสปชนะคะ ตรงแถบด้านบนเนี่ยก็จะมีประวัติของโรงเรียน นักเรียนก็สามารถ กดดูเพื่อศึกษาประวัติของโรงเรียนได้นะคะ มีนโยบายของโรงเรียน รายชื่อคณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงจะมีผู้บริหารสถานศึกษาอยู่ด้วยก็คือท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์คงเทียนนั่นเองนะคะ ในเว็บไซต์โรงเรียนเนี่ยก็จะมีข่าวต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่ประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยทราบนะคะ ดังในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นอนุบาลกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ อืมนักเรียนลองเข้าดูนะ ลองศึกษาดูนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยต้องสืบหาประวัติของโรงเรียนเองนะ คุณครูแค่บอกแหล่งความรู้ให้นักเรียนได้เท่านั้นนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนของเราเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนค่ะ ถ้านักเรียนลองกดเข้าไปดูเนี่ยนักเรียนก็จะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของโรงเรียน ระดับชั้นที่เราเปิดสอนณปัจจุบันนะคะ รวมถึงเอ่อรายชื่อผู้บริหาร วิสัยทัศน์ภารกิจ จำนวนนักเรียนในปัจจุบัน และคุณครูประจำสายชั้นต่างๆนะคะ นักเรียนลองเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อศึกษา หาประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์ต่างๆของโรงเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเลย เราสามารถหาความรู้ได้จาก เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ค่ะเราก็มาถึงกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ของเรากันแล้วนะคะ ก็คือหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องทำในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าการศึกษาเรื่องราวประวัติของโรงเรียนน่ะไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเลย เราสามารถเรียนรู้ได้จากเว็บไซต์โรงเรียน ถ้านักเรียนไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้ทำยังไงดีเอ่ย นักเรียนเข้า Google เหมือนที่นักเรียนสืบหาข้อมูลทั่วไปนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปีสปชนะคะ แล้วกดค้นหานะคะ เว็บเพจเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ งานของนักเรียนก็อยู่ในเว็บไซต์ของโรงเรียนเรานั่นเองค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณครูให้นักเรียนศึกษาประวัติโรงเรียนจากหลักฐานที่หาได้นะคะ สรุปสาระสำคัญและก็บันทึกลงสมุดค่ะ นักเรียนอาจจะถามคุณครูว่าอ้าวคุณครูคะอย่างนี้หนูต้องลอกทางเว็บไซต์เลยเหรอคะที่หนูหาประวัติได้ เออนักเรียนไม่จำเป็นต้องลอกหมดนะคะ นักเรียนแค่สรุปสาระสำคัญมาให้คุณครู นักเรียนอาจจะสรุปได้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยก่อตั้งเมื่อใด หรือเปิดสอนในระดับไหนบ้าง ปัจจุบันมีครูท่านไหนบ้าง หรือว่าผู้บริหารที่ดำรงตำแหน่งอยู่ณปัจจุบันน่ะคือท่านใดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนเยอะจนหมดสมุดหมดบรรทัดทุกบรรทัดของเว็บไซต์นะคะ ครูแค่อยากให้นักเรียนเนี่ยลองเข้าเว็บไซต์ของโรงเรียนในกรณีที่เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะเราไม่สามารถมาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนได้ แต่การเรียนของเราเนี่ยก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ เราก็เลยสืบค้นข้อมูลผ่านเว็บไซต์โรงเรียนแทนนะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ นักเรียนไม่ต้องเครียดมากนะคะ สู้ๆค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับการเรียนวันนี้นะคะ หวังว่าจะไม่น่าเบื่อนะ นักเรียนอยู่บ้านก็ตั้งใจเรียนนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พยายามอย่าออกนอกบ้านนะ ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องออกก็คือสวมใส่แมสทุกครั้ง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ รอวันที่จะเปิดเทอมอยู่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ